ช่วงนี้ก็กำลังวุ่นวายกับน้ำประปาดื่มได้ใช่ไหม <laughs> ปรากฏว่ามีอะไรนะด้อมส้มไปแหกไอ้ช่อบอกโอ้ยน้ำประปาดื่มไม่ได้อยู่บนเวทีใช่ไหม ยังดื่มไม่ได้นะ แต่ก็ให้นายกอะไรนายก อบต.หรืออบจ.ไปชี้แจงบอกดื่มได้ได้รับการ ยืนยันจากสาธารณสุขแล้วดื่มได้ นะ ก็ไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรกันให้น้ำประปาดื่มได้เนี่ยนะโอ้โหโฆษณาเป็นใหญ่เป็นโตนะเนี่ยเราทำมาแล้วนะตำบลนั้นตำบลนี้นะเราพรรคส้มเราทำมาแล้วเฮ้ย คือไอ้น้ำประปาดื่มได้เนี่ยไอ้มันเคยเห็นข่าวมาตั้งนานแล้วนะ ฮะข่าวมาตั้งแต่โอ้โหสมัย นานแล้วตั้งแต่ยุคอภิสิทธิ์มึงน้ำประปาดื่มได้อะนะที่ว่า นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครกล้าดื่ม ใช่ไหม เอาจริงๆนะไอ้ที่ว่าไปกดก๊อกน้ำแล้วก็น้ำกินฟรีอ่ะ ก็ทั้งกรุงเทพนี่ก็ยังไม่เห็นมีใครกล้ากินอ่ะ โอ้ น้ำประปา นี่ขนาดลุงตู่แกก็เคยทำนะ ลุงตู่แกก็ไปดื่มน้ำประปาโชว์เห็นไหมช่วยกันรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่กินน้ำประปาจะได้ประหยัด เนี่ยมท.1ก็เคยทำแล้วเสหนู แกก็เคยทำรณรงค์กันเรื่องนี้น้ำประปาดื่มได้ นะเขาก็ทำกันมาก่อนกันทั้งนั้นนะครับทำมาตั้งแต่ยุคไหนยศตอนไหนกันแล้ว เราก็ไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมมึงโปรโมทกันจังว่าน้ำประปาดื่มได้ นะ เอาจริงถึงว่าจะดื่มได้จริงๆมีใครกล้าดื่มไหมอ่ะ อันนี้แอดมินก็ไป กินน้ำประปาถามว่าปทุมธานีดื่มได้ไหมก็ดื่มได้นะแต่มันมีกลิ่นคลอรีน ก็ต้องใช้เครื่องกรองตอนแรกก็ใช้เครื่องกรองแหละแต่มันก็ยังไม่หายมีกลิ่น นะก็เลยซื้อน้ำขวดเอา กินน้ำขวด อะไร4 แพ็ค100อ่ะ กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ซื้อไปก็ นะ ก็100ก็กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็4 อาทิตย์เดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณ400 บาท ก็กินน้ำขวดสบายใจดีกว่า นะครับก็ไม่ได้แพงมากมาย ใช่ไหม เดี๋ยวเขามีขายอยู่แต่ทั่วไปเนี่ย4 แพ็ค100อ่ะแพ็คละ25 บาท24 บาทแล้วแต่บางที่ก็ถูกบางที่ก็บางที่ก็แพง ก็ไปกินน้ำขวดดีกว่าสบายใจ นะครับ ส่วนใครจะอยากกินน้ำประปาก็แล้วแต่นะคือน้ำประปามันกินได้ทุกที่แหละแอดมินว่า นะครับกทมกินได้ทุกที่แหละนะ นะต่างจังหวัดก็กินได้ทุกที่แหละ นะครับ มันก็ต้องกรองมาอย่างสะอาดอยู่แล้วแหละบางที่อ่ะนะ ไม่เข้าใจทำไมต้องมาโปรโมทกันอะไรกันนักหนา แปลกงงมากเลยนะครับหาจุดขายอื่นไม่มีแล้วเหรอ <laughs> นะ นะทำไมไม่ทำนโยบายอย่างอื่นให้มัน นะงงไอ้พรรคนี้มากเลยวุ่นวายกับน้ำประปาดื่มได้จริงๆนะ แล้วก็ไปบอกอะไรนะประเทศอื่นนะน้ำประปาเขาดื่มได้จากก๊อกเลยนะก็ประเทศอื่นเขาอยู่ไหนอะอยู่นิวซีแลนด์อยู่ อะไรอะ ประเทศที่เขาเป็นเมืองหนาวอะใช่ไหมอังกฤษอย่างเงี้ย มันก็ดื่มได้สิน้ำเขา จากแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างดีประเทศไทยเรามันอยู่ตรง ไอ้นี่อ่ะ นะ ประเทศเขาแหล่งน้ำเยอะแยะ นะน้ำแร่ด้วยซ้ำบางที่ ก็ดื่มได้อยู่แล้วแต่ประเทศไทยใครจะไปกล้าดื่ม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ